คุณผู้ชมครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเมืองทองทีวีของเราไปพบเจอกับน้องนิว ฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์นะครับที่มีอาการบาดเจ็บต้องผ่าตัดหนักและต้องพักราวๆสักหกเดือนนะครับวันนี้เจ้านิวเดินทางพร้อมครอบครัวมาที่สนาม เอส ซี จี Stadium เมืองทองทีวีของเราก็เลยอัปเดตอาการบาดเจ็บเจ้านิวกันสักหน่อยนะฮะ
เป็นไงบ้างครับนิววันนี้ดีใจนะฮะเมืองทองเจอกับสงขลาและเห็นนิวเข้ามาชมเกมเพื่อนร่วมทีมเป็นครั้งแรก
ก็ดีใจจริงๆก็อยากมาทุกนัดเหมือนกันเพราะว่าเพราะว่าอยากมาติดตามเพื่อนร่วมทีมว่าสามารถเก็บชัยชนะในทุกๆนัดได้หรือเปล่าครับมาให้กำลังใจเพื่อนๆเหมือนกันแต่ว่ายังเดินไม่ได้วันนี้ก็พอเดินกระเพกมาได้ก็เลยมาให้กำลังใจพวกพี่ๆเพื่อนๆครับ
อาการบาดเจ็บเป็นไงบ้าง
ก็หลังจากผ่านมาเดือนกว่าๆก็หมอให้เริ่มลงน้ำหนักได้แล้วก็เดินเดินได้ทิ้งไม้ได้ครับ
ครับแต่ได้ข่าวว่าก็ไปศูนย์ปลาแซมตลอดทุกๆวัน
ก็ไปทุกวันนะเขาจะให้เล่นเวททุกวันนะครับแล้วก็บริหารกายภาพบำบัดกายภาพบำบัดฝึกเดินครับ
ผ่านมาเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ก็ประมาณเดือนเดือนเศษๆแล้วครับครับ
ค่าเวลาไปได้เร็วเหมือนกันนะอีกไม่กี่เดือนเอง
ใช่ครับ ก็ภาวนาว่างั้นก็อยากให้กลับมาฟิตตัวเองให้ดีกลับมาเล่นฟุตบอลไวๆเหมือนกันอยากเล่นฟุตบอลไวๆเหมือนกัน
ทุกวันนี้สิ่งที่ต้องทำคืออะไรบ้างครับ
ก็ต้องทำใจครับอย่างแรกเลยทำใจเพราะมันเป็น <laughs> เพราะมันเป็นอาการบาดเจ็บมันต้องทำใจไว้ก่อนอย่างแรกแล้วก็ต้องพัฒนาตัวเองครับเล่นเวทให้แบบให้บึกบึกไว้ก่อนครับแบบเล่นให้ใหญ่เลยแล้วก็ค่อยมารีดรีดรีดออกทีเดียวตอนตอนวิ่งตอนออกกำลังกายได้ครับ
ไม่เบื่อนะการไปกายภาพบำบัดทุกวัน
จะไม่เบื่อครับผมว่าที่นู่นเขาสนุกมันเป็นเหมือนครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าเขาคุยเล่นสนุกเหมือนกันแล้วก็อยู่นู่นเขามีของให้เล่นเยอะมีเวทมีให้วิ่งมีปั่นจักรยานทุกอย่างครบครับ
ต่อไปก็จะมีเพื่อนเยอะขึ้นไม่ว่าจะเป็นเคลตันหรือพี่นุ
ใช่ครับก็เจอกันบ่อยเหมือนกันไปนู่นเจอแต่คนเจ็บเหมือนกันครับ
ฝากอะไรถึงกองเชียร์เมืองทองที่เป็นห่วงแล้วก็อวยพรให้นิวหายเจ็บไวๆ
ก็ขอบคุณแฟนบอลเมืองทองทุกคนที่ส่งกำลังใจมาตลอดครับแล้วก็นิวสัญญาว่าจะกลับมาให้ดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็จะฟิตตัวเองให้บึกกว่าเดิมแล้วก็กลับมาเป็นกำลังหลักให้ทีมต่อไปครับ
กำลังใจรู้สึกว่าจะดีมากนะ
ก็มีครับมีครอบครัวอยู่นะกำลังใจอยู่ข้างๆตลอดครับ
ก็หวังว่าเจ้านิวจะหายจากการบาดเจ็บเร็วๆนะครับแล้วก็แข็งแกร่งเช่นเคยนะฮะเมืองทองของเรายังต้องรอนักเตะคุณสมบัติแบบฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์อยู่นะครับเข้าบอลหนักๆเล่นแน่นๆมีความขยันวิ่งตลอดเก้าสิบนาทีหกเดือนตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วหนึ่งเดือนนะครับก็เหลืออีกห้าเดือนก็หวังว่าเจ้านิวจะกลับมาเป็นกำลังหลักให้ทีมกิเลนผยองของเราในช่วงปลายเลขสองสักนัดสองนัดก็น่าจะดีครับสู้ๆนะครับฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์